สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Sex Tape หรือในชื่อไทยที่ว่า Tape X Sex วาวุ่น ซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวตลก ที่หลายๆคนคงพอเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว โดยคลิปนี้จะขอเตือนไว้ก่อนนะครับ เนื้อหาที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้าง 18 บวก ใครที่ยังเป็นเด็กก็ปิดคลิปไปก่อน หรือไม่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดย Sex Tape จะเป็นเรื่องราวของคู่สามีภรรยา ที่หลังจากพวกเขามีลูกกัน พวกเขาก็แทบจะไม่ได้มีอะไรกันเลย จนบางครั้งก็หลงลืมกันไปแล้ว ว่าพวกเขามีอะไรกันเพราะอะไร หรือแม้กระทั่งรักกันเพราะอะไรด้วยซ้ำ พวกเขาเลยอยากลองอะไรแปลกใหม่ โดยการอัดคลิปของพวกเขา ตอนที่พวกเขามีอะไรกัน แต่สามีก็เผลออัปโหลดมันขึ้นคลาวด์จนทำให้เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น พวกเขาต้องรีบลบคลิปทั้งหมด ก่อนที่มันจะทำลายชีวิตของพวกเขา เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เราก็มาเริ่มเรื่องกันเลยครับ เรื่องก็เปิดมาให้เห็นแอนนี่กับเจ ในตอนที่พวกเขายังเป็นวัยรุ่น พวกเขามีอะไรกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นเช้า กลางวัน เย็น ก่อนนอน ก่อนกินอาหาร หรือว่าหลังอาหาร มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ พวกเขาก็ทวีคูณการทำขึ้นไปอีกขั้น บางครั้งพวกเขาก็ลืมปิดประตูห้อง แต่ก็ไม่ได้สนใจ บางครั้งพวกเขาก็ไปทำกันในที่แปลกๆ เช่นห้องสมุด ห้องน้ำสาธารณะ สวนสาธารณะ ชีวิตของพวกเขาเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งพวกเขามีลูกคนแรก เจก็ตัดสินใจสารภาพกับพ่อแม่ของแอนนี่ ตอนแรกพ่อแม่ของแอนนี่ก็ไม่มั่นใจในตัวเขา แต่ว่าเจก็พูดขึ้นมา เขารักลูกสาวของพ่อกับแม่จริงๆนะ เขาสัญญาว่าจะดูแลเธอให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และชีวิตคู่ของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น แม้ตอนตั้งท้อง พวกเขาก็พยายามที่จะมีอะไรกัน แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่แอนนี่คลอด เจก็ได้เห็นภาพที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นในชีวิตนี้ นั่นคือตอนที่ลูกคนแรกของเขาเกิดขึ้นมานั่นเอง และชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล จากคู่รักที่เร่าร้อน กลายเป็นว่าพวกเขามีภารกิจที่ต้องทำ การจะทำอะไรกันมันยากยิ่งขึ้น บางครั้งลูกก็ร้อง บางครั้งก็ต้องซักผ้า บางครั้งก็ต้องทำงานบ้าน ถ้าคิดว่ามีลูกแค่หนึ่งคนมันยากแล้ว แต่กลายเป็นว่าพวกเขามีลูกถึง2คนด้วยกัน แอนนี่เธอทำงานเป็นบล็อกเกอร์ เธอก็เขียนบล็อกขึ้นมาเกี่ยวกับคุณแม่ ว่าจำครั้งแรกที่พวกคุณมีอะไรกันได้ไหม มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ และคำถามหลักก็คือ เราจะเอามันกลับมาได้ยังไง เธอก็เขียนบล็อกจบไว้แค่นั้น ในเช้าวันนี้ภารกิจของพวกเขายุ่งเป็นอย่างมาก เจต้องรีบไปทำงาน ลูกชายก็ต้องทำวิดีโอ present ในวันจบการศึกษา ลูกสาวก็หิวข้าวเช้า ทั้งสองคนก็ยุ่งจนหัวปั่นเลยทีเดียว ก่อนพวกเขาจะออกจากบ้าน เจก็คุยกับแอนนี่บอกพวกเราหาโอกาสมีอะไรกันบ้างดีไหม เราไม่ได้ทำมานานแล้วนะ แอนนี่ก็ตอบตกลง แล้วก็บอกว่าจะหาเวลาให้นะ คุณรีบไปส่งลูกก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะสายเอา เจก็พาลูกทั้งสองคนไปส่งที่โรงเรียน แอนนี่ก็มาทำงาน วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างสำคัญกับเธอ เธอนำโปรเจกต์ใหญ่ของเธอไปเสนอกับบอส และบอสเองก็ถูกใจโปรเจกต์นั้นไปอย่างมาก แล้วก็เสนอให้เธอเป็นหัวหน้างาน พร้อมกับพรีเซนเตอร์ไปด้วยในตัว แอนนี่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านของเจ เขาก็มาทำงานที่สถานีวิทยุ เขาก็คุยเล่นกับเพื่อนของเขา เพื่อนเขาเพิ่งจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ เจก็ให้คำแนะนำไป และจากนั้น iPad 2 เครื่องใหม่ที่เขาเพิ่งสั่งมา ก็ส่งถึงมือเขาเป็นที่เรียบร้อย โรซี่ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ก็ถามไปว่าคุณเอา iPad ไปทำอะไรเยอะแยะ เดือนนี้คุณสั่งมา 5 เครื่องแล้วนะ เขาก็บอกว่าเครื่องนึงเอาไว้ฟังเพลงใหม่ อีกเครื่องเอาไว้เก็บเพลงเก่าๆ มันจะได้ไม่ปนกัน โรซี่ก็ถามขึ้นมา แล้วเครื่องเก่าๆคุณเอาไปทำอะไรล่ะ เจก็บอกว่าเขาเอาไปแจกคนอื่น โรซี่เธอก็ถึงกับตะลึงในความรวยของเจเลยทีเดียวทันใดนั้นแอนนี่ก็โทรมาหาเขา แล้วก็บอกถึงผลงานใหญ่ที่เธอเพิ่งทำสำเร็จ ทั้งสองคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็วางแผนฉลองด้วยกันทันใดนั้นแอนนี่ก็คิดอะไรได้ แอนนี่รีบโทรไปหาแม่ของเธอ บอกว่าจะขอฝากลูกทั้งสองคนไว้ก่อนได้ไหม สักอาทิตย์หนึ่งแม่ของเธอก็รับปากตกลง เพราะว่าแม่ก็อยากเลี้ยงหลานเหมือนกัน แล้วเจก็กลับถึงบ้าน เจกำลัง set up iPad เครื่องใหม่ของเขา แต่ทันใดนั้นแอนนี่ก็เข้ามา พร้อมชุดที่ยั่วยวนเจเป็นอย่างมาก เจถึงกับอ้าปากค้างเลยทีเดียว พวกเขาไม่ได้มี moment แบบนี้มานานมากแล้ว แอนนี่ก็เข้ามาโอบกอดเจ แล้วก็ชวนไปทำกิจกรรมร่วมกัน เจที่อารมณ์ได้ที่ก็รีบไปถอดรองเท้าสเก็ตให้เธอ แต่กลายเป็นว่าดึงแรงไปหน่อยทำให้เขากระเด็นไปชนตู้ ส่วนแอนนี่ก็ล้มตึงอยู่ที่พื้น พวกเขาก็ถึงกับหมดอารมณ์ แล้วมานั่งเซ็งด้วยกันเลยทีเดียว แอนนี่กับเจก็ตัดสินใจว่าพวกเขาจะลองเริ่มกันใหม่ พวกเขาก็ลองจูบกัน กลายเป็นว่าตอนนี้พวกเขาลืมวิธีจูบไปแล้วด้วยซ้ำ มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ พวกเขามัวแต่ทำงานจนลืมความสุขในชีวิตรักไปเลย พวกเขาจึงตัดสินใจใช้ไม้เด็ดขาด โดยการพากันไปขึ้นเตียง แล้วพวกเขาก็ตีมือกัน พวกเราต้องทำได้ และทั้งสองก็เริ่มกัน ในรอบแรกมันไม่ค่อยดีนัก พวกเขาเลยเปลี่ยนบรรยากาศไปทำกันที่ห้องครัว แต่กลายเป็นว่าพื้นมันแข็งเกินไป จนทำให้เข่าพวกเขาเจ็บ พวกเขาก็เซ็งเลยทีเดียว ได้หยุดงานทั้งที ลูกก็ไม่อยู่ แต่พวกเขาดันทำกันไม่ได้ วันต่อมาแอนนี่เลยเสนอไอเดีย เธอไปเห็นเว็บโป๊เว็บหนึ่ง แล้วเธอก็คิดว่าการถ่ายวิดีโอ พวกเราไม่เคยทำกันมาก่อน มันดูตื่นเต้นดีนะ และทั้งสองคนก็ตกลงที่จะลอง เจก็เอาเหล้ามากินฉลอง เพื่อให้พวกเขามีกำลังใจในการทำ เจก็ถามว่าแล้วพวกเราจะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับอะไรดีล่ะ แอนนี่ก็ไปหยิบหนังสือมา หนังสือนั้นมีชื่อว่าทวงท่ารัก 1,000 ท่า และทั้งสองคนก็ได้เริ่มอัดวิดีโอกัน ทั้งสองคนทำมาได้ดีมาก และรู้สึกดี เหมือนกับได้ย้อนไปในสมัยวัยรุ่นเลย พวกเขาทำกันไปกว่า 10 ชั่วโมง แล้วก็อัดวิดีโอมาได้ 3 ชั่วโมง วิดีโอนั้นก็ทำครบ 1,000 ท่าเลยทีเดียว แล้วในอาทิตย์ต่อมา พวกเขาก็มาจัดปาร์ตี้ฉลองกัน ทั้งสองคนรักกันมากขึ้น และพยายามหาเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นล็อบบี้ญาติของเจก็เข้ามาคุย แล้วก็แนะนำลูกชายของเขาให้เจรู้จัก ซึ่งลูกชายของเขาก็เป็นเพื่อนสนิทของลูกของเจเช่นกัน และหลังจากทุกคนปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน จู่ๆเจก็ได้รับข้อความแปลกๆอะไรบางอย่าง คลิปของคุณมันดีมากเลยนะ ขอบคุณที่แชร์มา เจก็งงๆแล้วตอบไป ผิดเบอร์แล้วล่ะคุณ คนนั้นก็ตอบกลับมา ไม่ผิด เจก็ถึงกับงงเลยทีเดียว แล้วก็ถามว่าคุณคือใคร แล้ววิดีโออะไร คนนั้นก็ตอบกลับมาทันที Sex tape ของคุณไง ไอ้โง่ ระหว่างนั้นเจก็นึกขึ้นได้ เขาใช้บริการเว็บคลาวด์เว็บหนึ่งซึ่ง sync กับอุปกรณ์ Apple ทุกอย่าง และในคืนนั้น ระหว่างที่พวกเขาสองคนทำกันเสร็จ และเผลอหลับไป วิดีโอนั้นมันก็อัปโหลดอัตโนมัติ และตอนนี้วิดีโอของพวกเขาก็ขึ้นไปอยู่ในคลาวด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจก็ถึงกับช็อกเลยทีเดียว เขารีบกลับไปดูที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ลบวิดีโอนั้นซะ แอนนี่ก็เข้ามาถาม คุณทำอะไรอยู่น่ะ ตอนแรกเจก็ตอบปัดๆไป แต่ในเวลาต่อมาเขาก็ตัดสินใจเล่าความจริงให้กับแอนนี่ฟัง แอนนี่ก็ถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว เจบอกมันไม่เป็นอะไรมาก เราแค่ต้องไปเอา iPad ที่แจกจ่ายไป คืนมาแล้วก็ลบวิดีโอพวกนั้นซะ แค่นั้นก็จบเรื่อง แอนนี่ก็รีบโทรหาแม่ของเธอ แล้วก็ฝากให้มาดูแลลูกๆก่อน คืนนี้พวกเขามีธุระกัน ในระหว่างนั้นพวกเขาก็นึกขึ้นได้ มี iPad เครื่องหนึ่งลูกชายของเขากำลังใช้อยู่ พ่อกับแม่ก็รีบวิ่งเข้าไปที่ห้อง แล้วก็รีบหยิบ iPad มา โยนลงหน้าต่างไปเลย ลูกเกือบจะได้ดูวิดีโอของพวกเขาซะแล้วทันใดนั้นแม่ของแอนนี่ก็มาถึง เธอก็รีบฝากลูกๆทั้งสองไว้กับแม่ และเธอกับเจก็ออกเดินทางไปตามล่า iPad คืนด้วยกัน จู่ๆคนที่ส่งข้อความแปลกๆนั้นก็ส่งมาอีกครั้ง แล้วก็ถามรู้ไหมนะ เขาคือใคร ทั้งสองคนก็ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียว เจตัดสินใจไปหาล็อบบี้และเทส ซึ่งเป็นญาติของพวกเขา ล็อบบี้กับเทสก็ถามมาทำอะไรดึกๆตอนนี้ ตอนแรกพวกเขาก็ตอบปัดไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมบอกว่าจะมาเอา iPad คืน iPad ที่ให้ไปนั่นแหละ ล็อบบี้ก็พูดแซวเล่นๆ ใน iPad นั้นมีอะไรอยู่หรอ รูปโป๊หรือว่าคลิปโป๊ล่ะ เจก็พูดขึ้นมา นายดูแล้วใช่ไหมเนี่ย ล็อบบี้ก็ถึงกับยืนเหวอ แล้วก็บอกว่าเขาแค่ล้อเล่น แอนนี่ก็ถึงกับอุทานออกมา ชิบหายแล้วไง แล้วพวกเขาก็ได้คุยกัน ล็อบบี้กับเทสได้รู้เรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปช่วยพวกเขาในการตามล่า iPad คืน เจก็มาทวง iPad จากล็อบบี้ ตอนแรกล็อบบี้ก็จะไม่ให้ เพราะจะแอบจิกเอาไว้ดูคลิปซะก่อน แต่ว่าเจก็ทวงจนล็อบบี้ยอมคืน และหลังจากนั้นพวกเขาทั้ง 4 คนก็ไปที่บ้านหัวหน้าของแอนนี่ เธอเอา iPad เครื่องหนึ่งนำเสนองานให้กับหัวหน้า ถ้าหัวหน้าเปิดดูโปรเจกต์ที่พวกเขาจะมี และนำเงินก้อนโตมาให้ มันจะต้องจบสิ้นแน่ๆ ทั้งสองคนก็เคาะประตูบ้านของหัวหน้า แอนนี่เธอก็บอกว่าเธอขับรถผ่านมา และตอนนี้รถของเธอเสีย และเธอกำลังจะเรียกช่างมา ขอเข้าไปพักในบ้านสักแป๊บหนึ่งได้ไหม หัวหน้าก็บอกว่าได้ได้ไม่มีปัญหา แล้วเธอก็บอกว่าแล้วขอใช้ห้องน้ำด้วยได้ไหม พอดีว่าเจปวดท้องน่ะ หัวหน้าก็บอกตามสบาย และแอนนี่กับหัวหน้าก็ได้ไปคุยกัน ตอนแรกแอนนี่คิดว่าหัวหน้าของเธอเป็นคนที่ค่อนข้างเนี้ยบ แต่เปล่าเลย หัวหน้าของเธอเป็นคนบ้าๆ เขามีรูป Lion King อยู่ที่บ้าน แต่ซิมบ้าก็เปลี่ยนเป็นหน้าของเขา และเขายังชอบฟังเพลงร็อกอีกด้วย ทางด้านของเจ เขาก็ไปแอบตามหา iPad แล้วก็เจอกับหมาดุตัวหนึ่งเข้า หมาตัวนั้นวิ่งไล่เขา เขาก็รีบวิ่งหนี จนมาถึงห้องอ่านหนังสือ เขาก็ปีนขึ้นไปหลบ แต่ก็ไม่รอดพ้นหมาตัวนั้น เขาไม่มีทางเลือก จึงตัดสินใจเอาหนังสือฟาดไปที่หมาตัวนั้น เขาก็ถึงกับเลิ่กลั่กทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ถาม iPhone Siri ปั๊มหัวใจหมาทำยังไงหรอ ทางด้านของแอนนี่ เขาที่ได้รู้ตัวตนของหัวหน้า ก็ได้รู้เหตุผลว่าทำไมหัวหน้าถึงชอบบล็อกของเธอนัก เธอพูดเรื่องตัวตนที่หายไป พอเราโตมากขึ้น เราก็ทำอะไรที่เราชอบได้น้อยลง หัวหน้าเองเคยเป็นชาวล็อกมาก่อน แต่ตอนนี้เขาต้องทำตัวเป็นหัวหน้าที่ smart และสุขุม เพื่อที่จะให้ลูกน้องเคารพและดูดีในหน้าที่การงาน เขาเองก็ไม่ชอบมากนัก เขารู้สึกถูกใจแอนนี่เป็นอย่างมาก จึงชวนเธอเสพยาย้อมใจ แอนนี่ก็ได้ลองไปฟืดหนึ่ง เธอถึงกับมึนไปเลยทีเดียว ในระหว่างนั้นก็มีคนมาเคาะประตูบ้าน นั่นคือล็อบบี้กับเทสนั่นเอง พวกเขาปลอมตัวมาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเมืองหนึ่งและจะมาขอเรี่ยไรเงิน เพื่อไปช่วยเหลือบ้านเด็กกำพร้า ตอนแรกหัวหน้าก็จะไปหยิบเงินให้ แต่พวกเขาก็บอกว่า พวกเขาต้องการแค่ iPad เก่าๆ ที่คุณไม่ใช้แล้ว พวกเขาจะเอาไปให้เด็กใช้งาน หัวหน้าก็บอก เอ้าพอดีเลย ผมมีอยู่เครื่องนึง เขาก็ไปหยิบ iPad เครื่องนั้นมา เครื่องที่แอนนี่ให้เขามานั่นเอง คุณใช้ไหมเนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำแอนนี่ก็รีบตอบ ไม่ใช้แล้วแหละ ให้ไปเลยให้ไปเลย หัวหน้าก็ให้ iPad ไป และล็อบบี้กับเทสก็รีบเผ่นกันเลยทีเดียว ตอนนี้เจก็กลับลงมา พร้อมสภาพที่สะบักสะบอม พอหัวหน้าถามว่าเขาไปโดนอะไรมา เขาโกหกไปว่า ระหว่างที่เขาเข้าห้องน้ำอยู่ อาการลมบ้าหมูของเขาเกิดกำเริบ แล้วหมาของคุณช่วยผมไว้ หัวหน้าก็เหวอเลยทีเดียว ว่าอะไรกันวะเนี่ย และแอนนี่ก็บอกลาหัวหน้าของเขา เธอประทับใจเป็นอย่างมากที่มีหัวหน้าเป็นคนดีขนาดนี้ แถมยังมีทัศนคติที่ตรงกันอีกด้วย เขากับหัวหน้าก็ได้กอดกัน และเจกับแอนนี่ก็พากันกลับ เจก็เล่าเรื่องราวที่โดนหมาไล่ให้กับแอนนี่ฟัง แอนนี่ก็เล่าว่าเธอเสพยาไปนิดนึง เจก็ถึงกับตกใจเลยทีเดียว แต่นั่นยังไม่ตกใจเท่า ตอนที่พวกเขากลับไปที่รถ เขาเห็นล็อบบี้กับเทสกำลังทำกันอยู่ในรถของพวกเขา พวกเขาก็ขึ้นรถไปด้วยท่าทีเขินอาย เจก็ถามไปตรงๆ ว่าทั้งสองคนแอบดูคลิปแล้วใช่ไหม พวกเขาก็ยอมรับ แล้วก็บอกว่าไม่เห็นต้องอายเลย ตอนแรกมันก็น่าอายนิดหน่อย แต่ตอนนี้ดูแล้วมันก็ไม่น่าอายมากนะ คลิปมันดีมากๆ พวกเราถึงกับเคลิ้มไปเลยทีเดียว แล้วก็หยุดอารมณ์ไม่อยู่ ล็อบบี้ก็ชมเจ แล้วอาวุธของนายก็สุดยอดเลยนะ ทั้ง 4 คนก็พากันกลับไปที่บ้านของล็อบบี้ เจก็ได้เจอกับลูกชายของล็อบบี้อีกครั้ง และเรื่องทั้งหมดก็เปิดเผย ลูกชายของล็อบบี้เป็นคนที่ส่งข้อความมาหาเจ เขาอัปโหลดคลิปของเจไปใน YouPorn เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีก๊อปปี้สุดท้ายเอาไว้ที่ตัวเขา เขาต้องการเงินสด 25,000 เหรียญเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน เจก็ถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว แล้วก็เรียกเด็กคนนั้นว่าเด็กเวร เจกับแอนนี่ก็พากันกลับบ้าน พอกลับถึงบ้าน เจก็รีบโทรไปบอกล็อบบี้ว่าลูกชายของนายพยายามจะข่มขู่ฉัน แต่ล็อบบี้ก็คิดว่าเป็นแค่เรื่องตลก แล้วก็บอกให้เจใจเย็นๆไปนอนได้แล้ว แอนนี่ก็มาขอบคุณแม่ของเธอ และทั้งสองคนก็ได้คุยกัน พวกเขาเพิ่งจะเก็บ iPad มาได้ แต่เรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นต่อ พวกเขาจะทำยังไงดี พวกเขาทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะเปิดคลิปดู บางทีคลิปมันอาจจะเห็นหน้าพวกเขาไม่ชัด หรือไม่คลิปมันก็ไม่แย่ขนาดนั้น เจก็ไปเปิดคลิปดู และทันทีที่เปิดคลิป เจก็บอกว่าต้องรีบไปลบให้ได้นะ ในคลิปนั้นมันแย่มาก และเห็นหน้าพวกเราชัดด้วย ทั้งสองคนก็ไม่มีทางเลือก เลยตัดสินใจไปที่ Server ของ YouPorn แต่ทั้งสองคนก็เป็นห่วงลูกๆ เลยตัดสินใจพาลูกๆมาด้วย พวกเขาก็มาถึงบริษัทของ YouPorn เจก็ขับรถชนเข้าไปในบริษัททันที แล้วก็รีบบุกเข้าไป กลายเป็นว่า YouPorn มี Server ที่ใหญ่มากๆ ตอนนี้เจไม่มีทางเลือก เขาจึงตัดสินใจเอาไม้เบสบอลฟาดไปที่ Server จู่ๆสัญญาณการขโมยก็ดัง และเจ้าของบริษัทก็มาหาพวกเขา ตอนแรกเจ้าของบริษัทคิดว่าเจกับแอนนี่เป็นคู่แข่งมาจากเว็บอื่นๆ และพยายามจะทำลาย Server แต่พวกเขาก็อธิบาย เจ้าของเว็บไซต์กำลังจะเรียกตำรวจมา แต่กลายเป็นว่าภรรยาของเขาติดตามบล็อกของแอนนี่ และเป็นแฟนคลับตัวยง พวกเขาเลยได้คุยกันดีๆ ภรรยาของเจ้าของบริษัทก็เอาลูกๆไปดูแล ส่วนเจ้าของเว็บก็ได้มาคุยกับสองสามีภรรยา เจก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น และจะจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดให้ เจ้าของเว็บตัดสินใจที่จะช่วยพวกเขา โดยการลบคลิปให้ และเขาก็พูดขึ้นมา หนังโป๊บนเน็ต ใครๆก็ว่าแย่ แต่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่คนทำกันในเวลาที่ความรักสวยงาม พวกคุณอาจจะหลงลืม ว่าทำไมพวกคุณถึงมีเซ็กกันตั้งแต่ตอนแรก แต่คลิปพวกนี้มันก็เตือนความจำคุณได้ดีนะ แต่พวกคุณต้องคิดดีๆ ก่อนจะตัดสินใจลง เพราะลงไปแล้ว การจะแก้ไขอะไรมันก็ยาก คุณต้องเลือกดีๆ ว่าจะเปิดเผยตัวตนหรือไม่ แล้วเขาก็บอกเขาคิดค่าเสียหายแค่ 15,000 เหรียญ เจกับแอนนี่ก็จ่ายไป แล้วพวกเขาก็ออกมา กลายเป็นว่าตอนนี้มันเช้าซะแล้ว พวกเขากำลังจะไปไม่ทันงานโรงเรียนของลูก พวกเขาก็รีบตรงดิ่งไปที่บ้าน และทำภารกิจในตอนเช้า พร้อมกับแต่งตัวให้ลูกๆของพวกเขา วันนี้เป็นวันที่สำคัญ พวกเขามาถึงที่งานได้ทันเวลา แอนนี่กับเจก็ได้ไปนั่งที่ที่นั่งอย่างสบายใจ หลังจากผ่านเรื่องนี้มาด้วยกัน เจก็พูดกับแอนนี่ว่า ผมรักคุณมากๆนะ รักคุณจริงๆ ไม่ใช่แบบที่เราบอกรักกันทุกวัน ผมหมายถึงผมรักคุณจริงๆ และผมขอโทษเรื่องคลิป ถ้าผมยังไม่ได้บอกคุณ คุณเป็นคนที่วิเศษที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงรักคุณ และมีเซ็กกับคุณตั้งแต่ทีแรก แอนนี่เธอก็ประทับใจเป็นอย่างมาก แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกัน ลูกชายของพวกเขาก็กำลังจะเปิดวิดีโอ Presentation แต่เจก็นึกขึ้นได้ คอมที่ลูกเอาไปเปิด มันเก็บคลิปโป๊ของพวกเขาไว้ด้วย และชื่อของงานนำเสนอของลูกชาย มันนำไปคล้ายกับวิดีโอของพวกเขาอีกด้วย เจเลยรีบวิ่งหน้าตั้ง และกระโดดลงไปทับโน้ตบุ๊กก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะบานปลาย แต่กลายเป็นว่าลูกชายของเขาเปิดคลิปถูก เขาก็ถึงกับเจ็บฟรีเลยทีเดียว ล็อบบี้กับเทคก็เข้ามาช่วยเขา และพาเขาส่งโรงพยาบาล ในเย็นวันนั้นครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้ง เด็กเวรคนนั้นก็เข้ามาหาพวกเขา แล้วก็ตั้งใจจะคืนแฟลชไดรฟ์ให้ แต่ขอแค่อย่าโกรธเขาเลย แล้วก็อย่ากีดกันเขาจากลูกชายของเจอีกด้วย เขาเป็นเพื่อนคนเดียวของผม ผมยังอยากคบเขาอยู่ แล้วก็คืนแฟลชไดรฟ์ให้กับเจ ทั้งสองคนก็กำลังจะทำลายแฟลชไดรฟ์นั้นทิ้ง แต่แอนนี่ก็นึกเสียดาย เลยบอกว่าเอามาดูก่อนไหม แล้วพวกเขาก็ได้เปิดคลิปนั้นดูกัน พอได้ดูคลิปนั้นมันก็น่าอายเป็นอย่างมาก จากที่เสียดาย ตอนนี้พวกเขาเอาแฟลชไดรฟ์มาเผา แล้วก็ไปปั่น และยังไม่พอ พวกเขายังเอาไปฝังดินอีกด้วย และเรื่องราวของ Sex Tape ก็จบลงแค่นี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะครับ แถมยังตลกอีกด้วย มีมุกมากมายสอดแทรกมา และยังให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความรักอีกด้วย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เพื่อให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมมันจนจบ ยังไงระวังตัวกันด้วยนะครับในช่วงนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ